ทำการแสดงก็ขอขมาลาโทษ เพราะว่า ที่เราทำการแสดงก่อนลั่นหรือว่ามีอุบัติเหตุ ขอขมาลาโทษ ได้ รับรู้ในการแสดงครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอพรในการแสดง การต่อตัวหรือว่าการแสดงอะไรก็แล้วแต่ ทีมงานศิษย์เจ้าแม่กวงอิมครับ สันดับ
ครับขอรถผ่านด้วยนะครับนะพี่น้องเรานะครับ
ขอโทษนะครับขอโทษ
ชมมอเตอร์ไซค์ขอรถผ่านมันทำงานนะเว้ยมันทำงานนะเว้ย
ไม่รู้ครับ
ทำงานนะ
แต่ว่ามันก็มืดๆอยู่
มันทำงานนะเว้ยมันทำ
นี่ผู้นำนะเว้ย
ฮะ
ผู้นำ
นำอะไร
นี่เป็นจุดแสดงจุดแรกนะครับ
นำเด็กเข้าโรงแรม
อุ้ย
แรกเท่านั้น
พี่อ๋อเพิ่งมาเหรอครับ
2 ชั่วโมงเพราะว่าในขบวนมัน
ครับและเด่นเป็นสง่าครับเสื้อขาวปัดบานเย็น
บอกคณะมังกรอย่าเพิ่งเล่นนะครับ
คนละมาขายนะครับมาขาย
อ๋อมาขายนึกว่ามาเล่นเห็นพันเสา
ไล่เก่งตัวเลย
6 ชั้นครับนะฮะ
ซ้าย
กับทีมงานศิษย์เจ้าแม่กวงอิม
ขวาหายใจนิดเดียว แน่นนะลากแน่นนะ วิ่งสองเลย
6 ชั้นชูไม่ชูดูเอาเอง
ซ้าย
นะครับ
ตรงขวา
ผมอยากได้ยินเสียงปรบมือดังๆมัดจำไว้เลยครับ
ตรงซ้าย ตรงขวา ไปตู้ทีเดียว หายบีบเลย ซ้ายจิกตีนเองก็ขวากดเข่าไป เก่งตัว ตรงซ้าย ตรงขวายืนไปตรง
สง่างามครับ6 ชู 2
มา ดีนะก็ตรงนี้นะ กดเข่าเดียวนะจังหวะเดียว เก็บหนึ่งเก็บสอง ตูนมากดเข่า จับหัวเลย ยาวเก็บจับ
ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์ครับตัวอีกหนึ่งใจ นะครับนะขอมาใส่ผ่านเลยจ้ะ เสียงปรบมือดังๆครับศิษย์เจ้าแม่กวงอิม ครับผ่านพ้นไปครับ6ชั้นชู2ตัว2กลางมือ
จุดแรกก็ถือว่าอร่อยแล้วนะ
ครับผม
เริ่มอร่อยแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันที่ตระกูลลิฟนะ สอนตระกูลลิฟจุดที่3และต่อไปจะเป็นทีมงานของ ตินะ
ครับ
ขอมาสายผ่านด้วยจ้ะ
บอกว่าเหล้าเก่าที่อยู่ในขวดใหม่นะครับนะ เก็บไว้
ตรงหน้าแมวนะ สไตล์นี้คุณหนุ่ม ลูกเจ้าแม่กวนอิมชอบมาก
สไตล์คนโตตรงหน้าแมว
ขอแป๊บเดียวนะจ๊ะขอแป๊บเดียว
ขอโทษด้วยนะครับ ล้วนๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
มีของดีมาฝาก
จากคุณสุขสวนยี่และพี่น้องใช่
ใช่ป่ะ
มากินครับ
พี่อ๋อคุณไปไหนแล้วพี่อ๋อ
ครับ เมื่อกี้ศิษย์เจ้าแม่กวงอิมตอนนี้เป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เขาบอกว่าเหล้าเก่าที่อยู่ในขวดใหม่เพราะว่าคนรุ่นเก่าๆก็อายุเยอะกันไปแล้วนะครับให้คลื่นลุงใหม่หรือว่าน้องๆลูกๆหลานรุ่นใหม่ได้ โชว์ฝีไม้ลายมือ นะ ทุกถ้อยคำวาจาในการเป็นโฆษกผิดพลาดพลั้งไปต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับอาจจะพูดไม่ค่อยเพราะอาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง อาจจะมีความรู้ไม่มาก แต่ก็พองูปลาเพราะอาศัยฟังคนข้างบ้านก็พูดกัน
เหมือนกัน
ผ่านอีกแล้วนะครับนะ ขึ้นไปเด็กข้างขึ้นมาโผล่ทีละข้างสองข้าง นั่น ผักโอ้โหชุดนี้ ภาษาบ้านๆเขาบอกว่าน่าจะเป็นหกชั้นประตูจีน ก็เหมือนเช่นเคยครับผมอยากได้ยินเสียงปรบมือดังๆมั่นจำไว้เลยครับ ผมชูหนึ่งบางประตู ก็ถือว่าสง่างามครับกับทีมงานของลูกเจ้าแม่กวนอิมครับ
เสียงปรบมือครับ
อย่าเพิ่งเบื่อผมสองคนนะครับเพราะว่าเสียงตบมือคือกำลังใจของนักแสดงนะครับการที่ผมขอเสียงตบมืออยู่เรื่อยๆท่านจะตบรางวัลก็ได้นะครับนะเพราะว่าเป็นกำลังใจของนักแสดงครับเรากว่าจะเล่นได้ขนาดนี้เราซ้อมกันมาเป็นเดือนเป็นปีนะครับเพื่อฤดูกาลนี้นะครับและพรุ่งนี้เราก็ไปต่อเนื่องกันกับ สี่แยกตลาดพลูรอพี่ไทยเป็นประธานงานและก็คุณลุงฮาริยานนท์หรือว่าพี่แดงโกหมอของเรานะครับเป็นผู้จัดร่วมกับคุณพิสันสุภจิตหรือว่าพี่หลอตลาดพลู เราคือเพื่อนพ้องพี่น้องกันครับ ผมชอบใจตะแปะจริงเลยตะแปะสิงโตไม่เคยทำท่าสิงโตไม่เคยชอบดูจังหวะ กับทีมงานของสิงโตทีวี เกจิดัง เพื่อนผมบางบ่อน้อยนะ คือนกตัวที่ ฤดูกาลนี้นะครับสังเกตชุดจะสวยๆหัวสวยๆนะครับ เพื่อ เป็นหน้าตาแล้วก็ ความสง่างามของสิงโตแต่ละคณะนะครับและ ที่ร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นสิงโต สไตล์โบราณย้อนกลับมา คุณธีรเสกเขาชอบมากนะครับหัวสิงโตสไตล์อย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งตั้งแต่สมัยคุณพ่อชาวสวนนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังยืนยังชื่นชมชอบวงการสิงโตนะถึงวัดเมื่อไรนะบอกได้เลยว่าจะตอบกี่ชั้นก็ไม่ได้จะตอบกี่ชั้นก็ได้แต่ไม่จับไม่ได้ อร่อยแน่
เล่นดีมีรางวัล
ครับ ว่ากันไป นะ ผมก็โม้ไปตามข้อมูล <laughs> อย่าเพิ่งรำคาญผมนะครับกับทีมงานศิลปูบุญมีครับนะเด็กยอดมันชื่อ ไอ้วิบวับ ด้วยโต๊ด ใช่ป่ะ ใช่ใช่ไอ้วิบวับเนี่ยเป็นเด็กทรหดมาก ขอโทษทีครับพี่ครับขอโทษนะพี่นะ
นี้ก็หัวโบราณ
ขอโทษในการใช้เส้นทางนะครับแต่ว่านี่มันคืองานบุญประเพณีดีของชาวฝั่งธนบุรี เป็นงานบุญที่เราสืบทอดกันมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเช่นเดิมนะครับ เราทำให้มันเป็นประเพณีอนุรักษ์ความเป็น
เขาจะเลาะซ้ายไปส่งของอ่ะตรงเนี้ย คันเดียวคันเดียวอนุญาตเขาหน่อย นะอนุญาตคันนิดนึง เพราะว่าถ้าน้องเขาส่งไม่ทันยอดเขาตก ถ้าของแคนเซิลเขาก็ไม่ได้ตังค์ นะ ไปเดี๋ยวยอดตกน้องเลย
องค์ท่านครับ นะ ท่านหลวงปู่บุญมีนี่เขาบอกชูไม่ชูดูเอาเอง อาจจะเหยียบหัวชูอยากได้ยินเสียงปรบมือนะครับมัดจำไว้เลยครับ
สิงโตดังเกจิดี ศิษย์หลวงปู่บุญมีวัดอ่างแก้ว
ติดไฟเขียนว่าตลาดพลูตรงนั้นนะครับ
โอ้ มาครับ
ไม้ชูลอยสวยๆหนึ่งในนั้นต้องมีศิษย์หลวงปู่บุญมีแน่นอน สวัสดีครับ ครูบาหน่อยด้วยครับจากวัด
รู้จริง นะใช้ไปทางนี้ไปดักข้างหน้า
ตบมืออีกสักครั้งดังๆได้ไหมครับนะครับสำหรับไม้นี้องค์ช้างเหยียบหัวชูสามชูลอยสองตัวบนนะครับ
สิงโตดีเกจิดังครับศิษย์หลวงปู่บุญมีวัดอ่างแก้ว
ขอบคุณเสียหมูด้วยนะครับ
ครับ ถ้าอยู่แถวนี้ก็เรียกหมูแต่อยู่แถวบ้านก็ต้องเรียกพี่อ้วนพี่อ้วน
ครับ นะครับ และต่อจากศิษย์หลวงปู่บุญมีจะเป็นทีมงานลูกหลวงพ่อโบสถ์น้อย
พ่อโบสถ์น้อยนะครับ